คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั้นซื้ออะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก พี่ฟอนมาสนุกกับเด็กๆทุกๆคนแล้วค่ะ เด็กๆคะวันนี้เราจะมาสนุกด้วยกันกับการใช้สายตาดูภาพปริศนาของพี่ฟอนในช่วงดูใกล้ดูไกลนั่นเองค่ะเราจะมาดูภาพปริศนาด้วยกันนะคะแต่ก่อนที่จะดูเนี่ยพี่ฟอนขอเตรียมความพร้อมของเด็กๆหน่อยค่ะเราจะมา ปรบมือและ กระพริบตาตามโค้ดค่ะโค้ดของเราก็มีเลข1กับเลข2ค่ะถ้าพี่ฟอนพูดเลข1ให้เด็กๆปรบมือถ้าพี่ฟอนพูดเลข2ให้เด็กๆกระพริบตานั่นเองค่ะโค้ดในวันนี้ก็คือ1 2 1 1 2 1 2 1 2 1เด็กๆทุกๆคนคะเรามาปรบมือและกระพริบตาไปพร้อมๆกันนะคะ1 2 3 1 2 1 1 2 1 2 1 2 1เก่งมากๆเลยค่ะทีนี้พี่ฟอนเชื่อว่าเด็กๆทุกๆคนพร้อมแล้วสมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนเข้าระบบกันมาหรือยังคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องตุลครับ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 708 ครับ มาจากจังหวัดตรังครับ
สวัสดีค่ะ บัวค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 1729 มาจาก จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องพลอยค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 358 รายงานตัวจากพระประแดงสมุทรปราการค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแอลลี่ สมาชิกคิดสนุกหมายเลข 1723 หนูมาจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะตุลพลอย บัว แล้วก็แอลลี่ วันนี้เรามาเล่นเกมด้วยกันนะคะ พี่ฟอนจะทวนวิธีการเล่นให้อีกรอบนะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้ดูภาพปริศนาทั้งหมด 4 ภาพ ดูกันแบบใกล้ๆ แล้วก็ไกลขึ้น ไกลขึ้น ไกลขึ้น เมื่อเด็กๆเห็นอะไรเด็กๆต้องคิดเชื่อมโยงว่าเด็กๆนึกถึงอะไรค่ะ แต่อย่าเพิ่งรีบตอบนะ เก็บข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ภาพก่อน เราไปดูภาพปริศนาภาพที่ 1 ด้วยกันเลยค่ะ สีเหลืองๆครีมๆแบบนี้เด็กๆเห็นแล้วนึกถึงอะไรกันคะ
หนูคิดว่ามันเป็นดวงอาทิตย์ค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นแอปเปิ้ล คิดว่ามันคือไอติมค่ะ
จะเป็นลูกไก่หรือแอปเปิลที่หั่นแล้ว ดวงอาทิตย์หรือว่าไอศครีมแบบที่สมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนคิดหรือเปล่าคะ อย่าเพิ่งรีบตอบค่ะเด็กๆเราไปดูภาพปริศนาดูกันไกลขึ้นอีกนิดนึงด้วยกันเลยค่ะ สีเหลืองเหลืองครีมครีมไม่ใช่สีเดียวค่ะเด็กๆมีสีเข้มขึ้นมามีลวดลายด้วยค่ะเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ
ยีราฟครับ
เหมือนชีสค่ะ ชีสค่ะ คิดว่ามันน่าจะเป็นเสื้อกันหนาวค่ะ
จะเป็นยีราฟ ชีส หรือว่าเสื้อกันหนาวแบบที่สมาชิกคิดสนุกของพี่ฟอนคิดหรือเปล่าคะ เราไปดูภาพปริศนากันต่อ ดูกันแบบไกลขึ้นอีกนิดนึงค่ะ โอ้เด็กๆ มีสีเหลืองอ่อน สีเหลืองเข้ม มีสีขาว แล้วก็มีสีแดงๆชมพูชมพูด้วย สีเหล่านี้อยู่ในอะไรได้บ้างคะ
ไม่รู้เหมือนกันเหรอครับ
หนูคิดว่ามันคือสตรอเบอรี่ค่ะ น่าจะเป็นแอปเปิ้ล หนูคิดว่าคือซานตาคลอสค่ะ
จะเป็นแอปเปิลสตรอเบอรี่หรือว่าซานตาคลอสแบบที่สมาชิกคิดสนุกคิดหรือเปล่า อย่าเพิ่งรีบตอบค่ะเด็กๆ พี่ป้อนยังเหลือภาพปริศนาภาพสุดท้าย ภาพที่ 4 ให้เด็กๆดูกันต่อค่ะ เด็กๆ มันดูรูปทรงเป็นเหลี่ยมๆหน่อยนะคะ แล้วก็ดูเป็นชั้นๆด้วย เห็นแบบนี้แล้วเด็กๆคิดถึงอะไรคะ
เค้กสตรอเบอรี่ครับ
เค้กสตรอเบอรี่ค่ะ เค้กสตรอเบอรี่ หนูคิดว่ามันคือขนมเค้กค่ะ
จะเป็นเค้กสตรอเบอรี่หรือว่าเค้กแบบที่สมาชิกคิดสนุกคิดหรือเปล่า เด็กๆทุกคนคะได้เวลาตอบพร้อมๆกันแล้วค่ะว่าภาพปริศนาในวันนี้ก็คือ
เค้กสตรอเบอรี่ค่ะ
เค้กสตรอเบอรี่ครับ
ขนมเค้กค่ะ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เค้กสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ
เย้
จะตอบว่าเค้กหรือเค้กสตรอเบอรี่ถือว่าถูกหมดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันค่ะว่าภาพทั้ง4เชื่อมโยงกันยังไง สีเหลืองๆที่เด็กๆเห็นนะคะก็เป็นบริเวณของเนื้อเค้กนั่นเองค่ะและเนื้อเค้กเนี่ยถ้าเราดูไกลออกมานิดนึงเราก็จะเริ่มเห็นรายละเอียดที่ไม่ได้มีแต่สีเหลืองอ่อนสีครีมอย่างเดียวค่ะพอดูไกลขึ้นมาอีกนิดนึงเด็กๆก็จะเริ่มเห็นบริเวณชั้นครีมกับตัวชิ้นของเนื้อสตรอเบอรี่ค่ะ และพอดูไกลอีกนิดนึงเด็กๆก็จะเห็นรูปทรงของเค้กที่เป็นก้อนเหลี่ยมๆแล้วก็การเรียงตัวของชั้นเค้กค่ะ เด็กๆคะพวกเราก็ได้ใช้ตาเล่นเกมดูใกล้ดูไกลดูออกแล้วว่าเป็นเค้กสตรอเบอรี่ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะลงมือกันแล้วค่ะเรามาลงมือวาดรูปเค้กสตรอเบอรี่ด้วยกันค่ะเตรียมดินสอกระดาษและสีให้พร้อมนะคะแล้วมาวาดเค้กสตรอเบอรี่ไปพร้อมๆกับพี่ฟ้อนค่ะเด็กๆเส้นแรกนะคะเราจะวาดคือเส้นตรงในแนวตั้งค่ะ ขีดเส้นตรงเลยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลากเส้นเฉียง2เส้นขนานกันต่อด้วยเส้นตั้งเชื่อมเลยค่ะ สังเกตไหมคะว่าเส้นนี้กับเส้นนี้พยายามให้ขนานกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วพี่ฟ้อนขอเส้นเฉียงอีกค่ะเส้นเฉียง2เส้นขนานกัน แล้วก็ลากเส้นเชื่อมตรงนี้ให้เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ขนานกันค่ะ ทีนี้นะคะลากเส้นเฉียงให้ขนานกับเส้นนี้นะคะแล้วก็ลากเส้นเฉียงด้านนี้ให้ขนานกับเส้นนี้ค่ะเราก็จะได้โครงของเค้กสตรอเบอรี่ของเราแล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็วาดหน้าเค้กเยิ้มๆด้วยเส้นโค้งเหมือนคลื่นค่ะแล้วก็แบ่งชั้นเค้กเลยค่ะเด็กๆให้เส้นขนานกัน ตอนนี้นะคะเราก็จะได้เนื้อเค้กไส้เค้กแล้วก็เนื้อเค้กแล้วก็ราดด้วยด้านหน้าด้านบนค่ะ ทีนี้นะคะในไส้ก็จะต้องมีสตรอเบอรี่ด้วย วาดหน้าตัดของสตรอเบอรี่ค่ะเป็นครึ่งวงกลมแบนๆเล็กๆใหญ่ๆสลับกันได้เลยค่ะเสร็จแล้วขอผลสตรอเบอรี่1ลูกค่ะเด็กๆแล้วก็ตกแต่งด้วยใบมิ้นท์ และแน่นอนต้องมี ครีมค่ะพอวาดโครงได้ประมาณนี้แล้วนะคะเราก็มาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกค่ะ พี่ฟอนจะเริ่มจากตรงฐานก่อน สามารถใช้เส้นหยักๆนิดหน่อยได้นะคะ จะได้สมจริงยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็วาดผลสตรอเบอรี่ วาดเค้กสตรอเบอรี่เสร็จแล้วตอนนี้ก็มาระบายสีไปพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เค้กสตรอเบอรี่ของพี่ป้อน น่ากินมากๆเลย ขอดูเค้กสตรอเบอรี่ของเด็กๆหน่อยค่ะ โอ้โห พี่ฟอนชอบสัดส่วนเค้กของเด็กๆแต่ละคนมาก น่ารักและมีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้พี่ฟอนมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับขนมเค้กมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆ คะ เค้กเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะแบ่งเป็น 3 ประเภทค่ะ คือเค้กเนย เค้กสปันจ์ แล้วก็เค้กชิฟฟ่อนค่ะ เค้กเนยก็จะเป็นเค้กที่มีเนื้อแน่นชุ่มชื้นหอมเนย ส่วนเค้กสปันจ์เนี่ยก็จะเบาฟูได้ด้วยไข่ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเค้กไข่ค่ะ ส่วนเค้กแบบที่ 3 เค้กชิฟฟ่อนจะเป็นเค้กที่เกิดจากการรวมตัวของเค้กแบบที่ 1 และแบบที่ 2 ค่ะ เนื้อจะเบาฟูแล้วก็นุ่มค่ะ เด็กๆชอบกินเค้กแบบไหนกันบ้างคะ พี่ฟอนชอบเค้กชิฟฟ่อนมากๆเลยค่ะ ชื่อคล้ายพี่ฟอนด้วย <laughs> วันนี้ขอบคุณเด็กๆทุกๆคนที่มาร่วมสนุกกับพี่ฟอน แล้วก็วาดรูปไปกับพี่ฟอนนะคะ วันหลังมาสนุกกันใหม่นะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสมาชิกคิดสนุก เด็กๆทางบ้านคะ ต่อไปพี่ฟอนจะชวนเด็กๆไปพบกับสมาชิกคิดสนุกอีกหนึ่งคนที่มาทำหน้าที่เป็นสมาชิกประจำวันกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เด็กๆคนเก่งคนไหนมาทำหน้าที่นะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอัศดานิพิเศษศรีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเจใจ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 6 ค่ะ วันนี้นะคะ น้องเจใจจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ร่างกายของฉันค่ะ ร่างกายของเรานะคะมีอยู่ 2 ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะ คืออวัยวะภายนอกกับภายในค่ะ ภายนอกนะคะมีหน้าตา หู จมูก ปาก แขน มือ และก็เท้านะคะ ส่วนภายในมีปอด หัวใจ แล้วก็ตับนะคะ อวัยวะที่เจใจชอบมากที่สุดก็คือมือนั่นเองค่ะ ที่เจใจชอบมือนะคะ เพราะว่ามือเนี่ยนะคะเราต้องใช้เป็นประจำทุกวันเลยค่ะ ใช่ไหมคะเพื่อนๆเพื่อนๆก็ต้องใช้มือเหมือนน้องเจใจในการหยิบจับในการเขียนหนังสือเหมือนกันแน่ๆเลย และอวัยวะที่เพื่อนๆชอบนะคะ คืออะไร สำหรับวันนี้เจใจขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเต้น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 
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกใจใจหมายเลข 6 มากๆเลยค่ะ พี่ฟอนก็ชอบมือเหมือนกัน และถ้าเด็กๆทางบ้านคนไหนอยากมาร่วมกิจกรรมกับรายการคิดสนุกเหมือนกับน้องใจใจนะคะ เด็กๆสามารถสมัครมาเป็นสมาชิกคิดสนุกได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ รายการคิดสนุกมีกิจกรรมมากมาย รอให้เด็กๆร่วมสนุกด้วยกันนะคะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะเด็กๆ ตลอดทั้งวันเราใช้ดวงตามาเยอะมาก แน่นอนถึงเวลาผ่อนคลายดวงตาไปพร้อมๆกันแล้วค่ะ วันนี้พี่พรจะชวนเด็กกรอกตาเป็นวงกลมกลม กรอกไปกรอกกลับกรอกไปกรอกกลับ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 กรอกตารอบที่ 1กรอกกลับรอบที่ 1กรอกตารอบที่ 2และกรอกกลับรอบที่ 2 เสร็จแล้วค่ะ การกรอกตาก็จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณรอบดวงตาของเราแข็งแรงค่ะ อย่าลืมเมื่อยตาล้าตาเมื่อไหร่ กระพริบตากรอกตานะคะ เด็กๆช่วยได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ แต่พี่ฟอนจะกลับมาสนุกกับเด็กๆใหม่แน่นอนค่ะ ที่นี่ทุกๆเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 วันนี้พี่ฟอนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ